สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปชมภาพเก่าแห่งความทรงจำของจังหวัดปทุมธานีกันครับ ก่อนจะไปชมเช่นเคยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราหน่อยนะครับ ไปชมกันเลย บรรยากาศของการเดินทางในอดีตผ่านมุมมองจากภายในรถที่กำลังวิ่งบนถนนย่านรังสิตซึ่งริมทางมีร้านผลไม้เล็กๆตั้งอยู่เรียงราย ภาพหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านหน้าร้านขายแตงโมริมถนนในปีพ.ศ. 2510 บ้านเรือนและเรือสินค้าในคลองรังสิตปี 2510 กับวิถีชีวิตที่ดูเรียบง่าย บรรยากาศของทุ่งรังสิตในปีพ.ศ. 2508 ในช่วงหน้าแล้งหลังฤดูทำนาซึ่งทำนาได้ปีละครั้ง บ้านเรือนบริเวณทุ่งรังสิตมองจากถนนพหลโยธินภาพในปี 2508 ภาพบรรยากาศการอาบน้ำและซักผ้าบริเวณคลองรังสิตประยูรศักดิ์ซึ่งน้ำยังคงใสสะอาดอยู่ภาพนี้ถูกถ่ายเมื่อราว 64 ปีที่ผ่านมาครับ การสัญจรโดยเรือของชาวทุ่งรังสิตในปีพ.ศ. 2500 ซึ่งด้านหลังเราจะเห็นนาข้าวไกลสุดลูกหูลูกตา ผู้คนมากมายกับเรือโดยสารที่รังสิตในปีพ.ศ. 2493 กับโฆษณายาทันใจแก้ปวดหัวแก้ไข้ปวดประสาท สถานีขนส่งมีนบุรีกรุงเทพเมื่อปีพ.ศ. 2481 การเดินทางเข้าเขตใจกลางกรุงเทพในสมัยก่อนใช้การเดินทางโดยเรือเท่านั้น เรือบรรทุกข้าวมุ่งหน้าไปบางกอกคลองรังสิตอำเภอคลองหลวงปีพ.ศ. 2480 เรือคือพาหนะสำคัญของการเดินทางและการค้าขายในยุคสมัยนั้น คลองรังสิตประยูรศักดิ์หรือมักเรียกสั้นๆว่าคลองรังสิตเป็นคลองสายหลักในโครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นโครงการของชลประทานเพื่อการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยที่ตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณทุ่งรังสิตให้เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวรองรับการขยายตัวของการส่งออกข้าวซึ่งเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทยในขณะนั้น บ้านชาวนาริมคลองรังสิตในปีพ.ศ. 2480 ที่แสดงถึงความเรียบง่ายของชีวิตในชนบทบ้านหลังคามุงจาก 2-3 หลังตั้งอยู่ริมคลอง บ้านริมคลองรังสิตกับสะพานไม้เล็กๆที่ใช้ในการสัญจรข้ามคลอง บรรยากาศของฝูงควายที่กำลังเล็มหญ้าริมคลองรังสิต มีต้นหญ้าให้กินมากมาย การปลูกข้าวบริเวณคลองรังสิตในปีพ.ศ. 2480 ศาลากลางธัญบุรีหลังเก่าริมคลองรังสิต วิถีชีวิตของชุมชนที่ดูคึกคัก ผู้คนต่างทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองริมฝั่งน้ำ บ้างนั่งพักผ่อนหน้าบ้าน บ้างทำงานหรือจัดเตรียมข้าวของบนเรือนแพที่ดูเรียบง่าย มีเรือลำหนึ่งบรรทุกสินค้าอย่างเต็มลำ น่าจะเป็นข้าวสาร บ้านไร่ริมน้ำกับบรรยากาศที่แสนอบอุ่นในปีพ.ศ. 2480 การตากวัสดุเพื่อใช้สำหรับมุงหลังคา ไม่ทราบว่าเป็นต้นหญ้าหรือเป็นต้นข้าว วิถีชีวิตของชาวบ้านที่กำลังช่วยกันจับปลาริมคลองรังสิต เครื่องจักรกำลังขุดดินบริเวณคลอง 13 การฝัดข้าวณสถานีทดลองข้าวปีพ.ศ. 2480 เด็กชายคนหนึ่งกำลังเต๊ะท่าถ่ายรูปริมคลองรังสิต มือขวาล้วงกระเป๋า มือซ้ายถือมะขามเทศ เรือลำใหญ่กำลังมารับผู้คนที่ท่าเรือ กับบรรยากาศของน้ำใสๆกับต้นไม้ที่เขียวขจี ภาพของคอกควายที่ตั้งอยู่ริมฝั่งคลอง ชาวนากำลังนำข้าวขึ้นเรือเพื่อนำไปขาย ชาวนาริมฝั่งคลองกับทุ่งนาที่แสนกว้างใหญ่ กระท่อมริมน้ำใช้หลบแดดในเวลากลางวันหลังจากทำนาหรือเลี้ยงควาย ภาพนี้เหมือนว่าจะเป็นประตูหรือคันกั้นน้ำ มีกลุ่มชาวบ้านกำลังหาผักหาปลากันอยู่ ศาลาริมน้ำกับบรรยากาศแสนสงบของสำนักงานชลประทานฝั่งแม่น้ำ บ้านทรงไทยยกสูงริมคลองกับสวนผลไม้รอบๆ บรรยากาศการสัญจรทางน้ำในคลองรังสิตช่างเป็นการเดินทางที่แสนสงบและดูเรียบง่าย การเดินทางโดยเรือใบในปี 2480 มีให้เห็นอยู่เป็นจำนวนมาก ภาพของเรือลำหนึ่งกำลังล่องลอยไปตามกระแสน้ำอย่างเงียบสงบ ใบเรือผ้ากางรับลมเบาๆ เป็นเหมือนปีกที่พาเรือแล่นไปข้างหน้า บ้านสวนแห่งหนึ่งกับเรือที่กำลังล่องผ่านไป ผู้คนช่วยกันนวดข้าวบริเวณริมคลองรังสิตในปีพ.ศ. 2480 คลองเดินเรือรังสิตในปีพ.ศ. 2480 อำเภอธัญบุรี บรรยากาศของหมู่บ้านริมคลองรังสิต อำเภอธัญบุรี ปีพ.ศ. 2480 เรือกำลังจอดเทียบท่าบริเวณร้านค้าริมคลองรังสิต คลองรังสิตในปีพ.ศ. 2478 กับเรือบ้านขนาดใหญ่ เรือใบขนาดยักษ์กำลังล่องผ่านบ้านริมคลองที่เรียงรายกันอยู่ตลอดทาง เรือแต่ละลำออกแบบมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ บ้านไร่ริมฝั่งคลองในปีพ.ศ. 2478 กับบรรยากาศยามเย็นที่แสนงดงาม หญิงสาวกับลูกๆของเธอในปีพ.ศ. 2478 การเปลือยอกยังเป็นเรื่องธรรมดาในสมัยนั้น ทุ่งนาของสถานีทดลองปลูกข้าวในอดีตของจังหวัดปทุมธานี พ.ศ. 2478 เจ้าหน้าที่นักศึกษาและผู้เยี่ยมชมถ่ายภาพร่วมกันณสถานีทดลองปลูกข้าว รถแทรกเตอร์สำหรับไถนาณสถานีทดลองปลูกข้าวรังสิตปี 2478 และภาพสุดท้ายสถานีรถไฟของรังสิตหลังแรกสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ระหว่างเปิดการใช้งานยุคแรกภาพในปีพ.ศ. 2471 หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ